3 วิธีง่ายๆนะคะในการป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะหรือว่าจะเป็นไวรัสต่างๆที่อยู่ในอากาศนะคะ วิธีแรกเลยค่ะง่ายๆค่ะ สวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งเวลาที่เราออกไปในที่สาธารณะนะคะ หรือว่าเวลาที่เราออกไปนอกบ้านเนี่ยเราสวมใส่ทุกครั้งให้เป็นนิสัยเลยก็ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าหน้ากากอนามัยเนี่ยนะคะ นอกจากที่จะช่วยป้องกันเชื้อโรคต่างๆแล้วนะคะ ยังช่วยป้องกันฝุ่นละอองนะคะ อย่างเช่น PM 2.5 นะคะ หลายๆท่านนะคะอาจจะสงสัยว่าหน้ากากอนามัยที่เขียนว่าป้องกัน PM 2.5 เนี่ยนะคะ สามารถที่จะป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้ไหม ตอบเลยว่าป้องกันได้นะคะ ถึงจะไม่ 100% แต่ก็สามารถป้องกันได้นะคะ เพราะว่าหน้ากากอนามัยนะคะที่เขียนว่าป้องกันฝุ่นละออง PM 2.5 ได้ มันจะมีความละเอียดนะคะในการกรองฝุ่นได้ 2.5 ไมครอนนะคะ แล้วก็ไวรัสโควิด -19 เนี่ยมีความเล็กนิดเดียวเลยค่ะ เล็กแค่ 0.1 ไมครอนแค่นั้นเองนะคะ มันก็เลยไม่สามารถที่จะป้องกันได้ 100% แต่มันก็ดีกว่าเราไม่ใส่ถูกไหมคะ พอเราใส่หน้ากากอนามัยไปในที่สาธารณะเนี่ยนะคะ จะช่วยลดอาการเกิดโรคต่างๆได้มากมายเลยนะคะ แล้วก็สามารถป้องกันเราจากการที่เวลามีคนมาไอจามใส่มันก็กรองได้ในระดับหนึ่งนะคะ มาอันดับที่2เลยนะคะ ก็คือ การที่ ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงอยู่ตลอดเวลานะคะ คือการออกกำลังกายนะคะ แล้วก็งดทานแป้งและน้ำตาลด้วยนะคะในช่วงนี้ เพราะว่าการที่ทานแป้งและน้ำตาลในช่วงนี้จะทำให้ร่างกายเราอ่อนแอลงนะคะ แล้วก็ทำให้ภูมิต้านทานของเราไม่แข็งแรงนะคะ ถ้าเราสามารถงดทานแป้งน้ำตาลได้ในช่วงที่เราจะเดินทางไกล หรือว่าในช่วงที่เรารู้สึกว่าร่างกายเราอ่อนแอนะคะ มันก็จะช่วยทำให้เราแข็งแรงขึ้น แล้วก็ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้เราด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ชอบทานข้าวนะคะ แนะนำว่าให้ทานเป็นข้าวที่เป็นแป้งไม่ขัดสีนะคะ ก็คือข้าวสีนิลข้าวไรซ์เบอร์รี่ หรือข้าวกล้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะช่วยเสริมภูมิต้านทานได้ดีกว่าทานข้าวขาวนะคะ แล้วก็ทำให้เราอิ่มเร็วขึ้นด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะทำให้เราอิ่มนานค่ะ ใครที่อยากลดน้ำหนักนะคะ ก็ทานข้าวไม่ขัดสีได้นะคะ แล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ ข้อ 3 นะคะ คืออาหารประเภท citrus fruit นะคะ citrus fruit นี่นะคะ เป็นผลไม้พวกส้มเลมอนมะนาวส้มโอนะคะ อาหารประเภท citrus fruit จะมีประโยชน์ 2 อย่างเลยนะคะ อย่างแรกเขาจะเป็น alkaline food นะคะ จะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันร่างกาย แล้วก็ช่วยปรับอุณหภูมิในร่างกายจากที่เป็นกรดปรับเป็นด่างได้นะคะ เพราะว่าถ้าร่างกายเป็นกรดมากๆเนี่ยนะคะ จะทำให้ติดเชื้อได้ง่ายนะคะ ข้อ 2 เลยนะคะมีวิตามินซีสูงนะคะ วิตามินซีสูงเนี่ยค่ะ เขาจะช่วยป้องกันการติดเชื้อไวรัสได้อย่างดีนะคะ แล้วก็ช่วย ยับยั้ง เชื้อไวรัสหรือว่าฆ่าเชื้อไวรัสที่เข้ามาในร่างกายเราได้นะคะ เพียงแค่ 3 อย่างง่ายๆนี้นะคะ ก็สามารถป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้นะคะ ข้อแรกเลยนะคะ คือการสวมใส่หน้ากากอนามัย ข้อ 2 นะคะ คือการลดการทานแป้งน้ำตาลให้น้อยลงนะคะ ข้อ 3 นะคะ คือการทานผลไม้ประเภท citrus fruit นะคะ คือส้มเลมอน ส้มโอมะนาวนั่นเองนะคะ เพียงทำแค่ 3 อย่างนี้นะคะ ก็จะสามารถช่วยลดการเกิดไวรัสได้นะคะ ต้องขีดเส้นใต้ใหญ่ๆนะคะ ว่าช่วยลดการเกิดไวรัสโควิด -19 ได้นะคะ ถึงจะไม่สามารถป้องกันได้ทั้งหมด แต่ก็สามารถช่วยลดการเกิดเชื้อไวรัส หรือว่าลดอาการเสี่ยงจากการเกิดไวรัสโควิด -19 ได้นั่นเองนะคะ Yok ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ ขอให้ทุกคนผ่านวิกฤตช่วงนี้ไปให้ได้นะคะใครนะคะที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ก็ขอให้รักษาสุขภาพดีๆนะคะ เพราะว่าอากาศหนาวนะคะ เชื้อก็จะอยู่นานกว่าประเทศไทยนะคะ ขอให้ทุกคนสู้ๆผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้นะคะ แล้วก็พี่น้องชาวไทยของเรานะคะ Yok อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่บางคนนะคะอาจจะดูข่าวจนเครียดหรือว่าวิตกกังวลอยู่นะคะ Yok ก็มาบอกวิธีป้องกันตัวเองง่าย ๆนะคะ จากการติดเชื้อนะคะ มี 3 ข้อแค่นั้นเองมาฝากทุกคนนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเป็นอีกทางหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยบรรเทาความเครียดให้เพื่อนๆได้ หรือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ที่สามารถจะแบ่งปันเพื่อนๆให้มีความรู้สึกที่ดีขึ้นได้ว่าเอ๊ะมันเกิดโรคระบาดขึ้นแต่เราสามารถดูแลตัวเองได้นะ ค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ๆขอให้พวกเราผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้ด้วยกันนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ รักคนไทยทุกคนนะคะ แล้วก็รักทุกคนเลยค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ สู้ๆค่ะ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ บ๊ายบาย